สวัสดีครับแอด AwaKen นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคเนาะวิธีการปั๊ม Strength นะครับ แล้วก็ Con นะ จะมีStrength ตัวนี้แล้วก็ Con ซึ่งปัจจุบันเนี่ย <coughs> ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมี hotfix นะเพจ 0.95 เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วไหม จะมีปัญหาคือ Con มันจะลดเร็วมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็เขาก็ปรับ dev เขาก็แก้เนาะให้มันกลับมา เรียกว่าสถานะปกติแล้วก็สังเกตว่ามันก็จะไม่ค่อยลดเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนคือยืนนิ่งๆเนี่ยนะ อุ้ยลดเร็วมากนะครับทุกคน ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะปกติแล้ว แล้วก็ Strength ครับ วิธีการปั๊มเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมา ทำให้ดูนะว่า <coughs> มันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง คุณต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือ Strength เนี่ยเขาจะส่งผลกับพวกอาวุธระยะประชิดนะครับ อย่างเช่น melee หรือว่า Bowling ตัวนี้เป็น skill ชกต่อยนะสอง skill นี้สามารถปั๊มได้จาก melee เนี่ยก็คือการใช้อาวุธประชิดเนี่ยแหละทุกชนิดครับในการ ฆ่าซอมบี้เนาะมันซึ่ง EXP พวกนี้ก็จะขึ้นเร็วหรือช้าเนี่ยก็จะมี ในส่วนของการ setting ของแอดมินซึ่งแอดมินเนี่ยเซตคูณ5นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เพราะปกติเนี่ยเขาจะ default มาที่ 0.1 นะครับไม่ใช่สิ เขาจะ default เลยแบบตัวเกมมาที่ 1.0 เนาะแอดก็คูณ 5 ให้ครับ ทุก skill นะ ส่วน Bowling ตัวนี้เป็น skill ชกต่อยครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรา skill เราสูงๆเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ แอด above นะ above advance ก็เป็นขั้นสูงสุดแล้ว จะทำให้เราเนี่ยสามารถออกหมัดเป็นเขาเรียกว่าต่อยเป็น combo อะครับ ถี่ขึ้นนะ น่าจะเปอร์เซ็นต์สูง ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่เขาแสดงที่เขาสามารถติดเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ก็ คือชกสองสามทีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเบิ้ลแบบ เบิ้ลเบิ้ลชกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบ่อยครับ melee เหมือนกัน melee นี่จะเป็นการฟันเบิ้ล2ทีติดนะครับยิ่ง advance above advance เนี่ยยิ่งมีโอกาสที่จะสับ สับแบบเบิ้ลอ่ะ1-2 1-2เนี่ย ปกติเนี่ยเราสับเราจะสับทีเดียวใช่ไหมสับปุ๊บทีเดียวเนี่ยแต่ตัวนี้ถ้า skill เราสูงเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่เขาจะฟันเบิ้ลนะครับเขาจะควงดาบ ควงอาวุธระยะประชิดอะไรประมาณนี้เนาะสอง skill หลักที่ต้องจำเป็นต้องใช้ Con นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Archery นะครับArchery เนี่ยจะทำให้ธนู compound bow ของเราเนี่ย เวลา compound bow เนี่ยจะเป็นธนูคนละชนิดกับพวก bow ที่เรา craft นะครับ หรือว่าเรา drop ตามซารถหรืออะไรเนี่ย ตัวนี้มันจะสามารถปรับบอลได้คือระยะการง้างนะ ยิ่งเยอะเนี่ยหมายความว่าระยะการยิง <coughs> ยิ่งยิงให้ไกลขึ้น แล้วก็ลูกธนูเขาจะเป็นเส้นตรงมากขึ้นนะครับ ซึ่ง compound bow เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า Strength เรา8 Con เราเยอะอย่างแอดเนี่ย Strength 8 Con 5เนี่ย แล้วก็มี skill Archery Advanced หรือว่าเบกา Medium ขึ้นเนี่ย จะสามารถ ปรับความแข็งหรือว่าปอนด์ของ compound bow เนี่ยไปถึง 120 เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ลูกเหล็กเนี่ยก็ <coughs> one hit ฮะซอมบี้ก็ one hit เลย ยิ่งเป็นตัวเจาะเกราะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ one hit เหมือนกันถ้าเกิดเรายิงที่ตัวเนี่ยปกติถ้าเกิดว่า strength เราน้อย Con เราน้อย skill archery เราต่ำเนี่ยก็ยิงที่ตัวเขาเนี่ยนะไอเขาเรียกอะไรตัว Juggernaut อ่ะไอตัวซอมบี้ตัวอ้วนที่เขาใส่เกราะเนี่ยก็จะยิงประมาณ 2-3 เลยนะ แต่อันนี้ก็น่าจะประมาณ 1 ลูก เพราะว่าถ้าเราใช้ลูกเหล็กลูก metal เนี่ยมันจะเจาะเกราะนะครับมีโอกาสที่จะ one hit kill มันประมาณนี้ ส่วน ปั๊ม strength เนี่ยคือง่ายๆครับ เราต้องทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยเยอะที่สุดนะทุกคน เงื่อนไข ง่ายๆครับ ก็คือเราไปดูตรง gear weight นะ gear weight เราเท่าไหร่ปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวเรากด tab ดูเนาะแล้วก็มาดูตรง metabolism นะครับ gear weight เท่าไหร่ล่ะ ถ้าสมมติว่าของแอดมัน ตอนนี้แอด75เนาะซึ่ง max แล้วแหละ เราให้ทำให้น้ำหนัก gear weight ฝั่งซ้ายตัวนี้ ตัวนี้คือ gear weight ที่เราแบกอยู่ณปัจจุบันนะ ตัวนี้คือ limit ที่เราแบกได้ครับ ซึ่งมันจะส่งผลกับพวกskill performance score พวกนี้จะทำให้พวกสถานะร่างกายเนี่ยยิ่งมันต่ำอย่างเงี้ย at 21เนี่ยเนื่องจากว่ามันแบกน้ำหนักเยอะใช่ไหมPerformance score ก็จะต่ำลง ตัวนี้ก็จะส่งผลกับ skill พวกนี้นะ จะทำให้ skill พวกนี้มีโอกาสที่จะ ลดระดับลงอย่างเช่นตรงนี้แอดabove ใช่ไหม ก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร มันลงมาประมาณสักเท่าไหร่22%เหรอ ก็เกือบเลยครึ่งหนึ่งนะ อาจจะลงมาที่ medium ก็ได้ ดูไหม ยิ่งตรงนี้เยอะเนี่ย ก็ทำให้ skill พวกนี้แสดงผลได้ดีขึ้น แสดงผลได้ติดบ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ การวิ่งเนี่ยก็เหมือนกัน การวิ่งการ คือทำอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับการขยับ body ร่างกายเนี่ย ตัวนี้จะส่งผลนะครับทำให้ช้าลง ทำให้ช้าลง ให้เคลื่อนไหวช้าลงอะไรประมาณนี้นะ ส่วน skill พวกนี้เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ก็คือ Con กับ Dex นี้Con Sta นี่อธิบายแล้ว ส่วน Dex เนี่ย ถ้าเกิดว่า Dex เราน้อยเนี่ยจะส่งผลให้ตัวละครอ้วนนะครับอ้วนมากก็จะส่งผลให้การเคลื่อนที่หรือว่าการทำกิจกรรมแต่ละวันเนี่ยการกระโดดข้ามรั้วต่างๆเนี่ยช้านะ สังเกตว่ามันจะมี delay ในการกระโดดข้ามรั้วเยอะค่อนข้างจะเยอะครับ Con นี่ก็เกี่ยวกับเลือดนะ เกี่ยวกับ HP ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ รู้สึกเขาจะให้มาที่ 75%นะ แต่ตอนนี้แอดน่าจะ max แล้วคือ 120 cap ณปัจจุบันนะครับ ใช่ไหม เนี่ย120ใช่ครับถ้าปกตินี่ก็ต้องมาเท่าไหร่75หรือว่า100ใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ปั๊มกันอัพ con มาที่3มั่งอะไรมั่งอันนี้นะอันนี้แอดก็คือเอาวิ่งเอาหน้าไถไอ้ผีระเบิดเนี่ยก็จะ เหลือ HP ประมาณเกือบ 30-40 เลยนะแบบจังๆนะ ทำให้เราถึกขึ้นครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกปอดเนี่ย นะปอดเห็นไหมรูปปอดรูปอะไรรูป stamina เนี่ยทำให้มันเยอะขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยเท่าไหร่บวกเท่าไหร่เงี้ย72ทำให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นวิ่งได้นานขึ้นนะครับแล้วก็การ recover เนี่ย recover stamina recover con เนี่ยอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นติดสถานะการน็อกเอาท์ เห็นไหมเขาก็บอกนะ อะไรประมาณนี้ ส่วน INT เนี่ยก็ ยิง INT ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่จะส่งผลต่อเมื่อเราเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เนาะซึ่งตอนนี้มันจะ limit อยู่ที่12คนถ้าเกิด INT 5เนาะ วิธีการอัพ INT เนี่ยก็ต้องลงไปที่บังเกอร์ใหม่แล้วก็เอา BCU Memory นะครับ ไปอัปเกรดในห้องเขาเรียกว่าห้องอะไรห้องยาไหม ห้องยาแล้วก็ค่อยเอามาอัพที่ outpost หรือว่าถ้าเกิด skill medic เราเยอะก็อัพสดเลยก็ได้แต่แอดแนะนำให้ไปอัพที่ outpost นะครับหากเรามีนะโอเค <coughs> สิ่งของที่ต้องนำมาเนี่ยที่ต้องใช้นะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องเป็นเขาเรียกว่าต้องเป็นเรื่องชุดก่อนคือทุกคนเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ ช่องเราเยอะที่สุดแล้วก็เลือกชุดที่เขามีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะเพื่อว่าเราจะเพิ่ม gear weight ใช่ไหมครับ แนะนำให้ส่วนปืน2กระบอกเนี่ยแนะนำให้เป็น Barrett นะถ้าเกิดเราไม่มีก็อาจจะใช้เป็น H อะไรวะ RPK ก็น่ามีน้ำหนักเยอะแต่ให้ดีสุดคือ Barrett นะครับ2กระบอกแต่งเต็มไปเลยให้แบกไว้ที่หลังนะ ส่วนสิ่งของต่างๆเนี่ยก็เป็นขอนไม้นะครับแล้วก็ lead plate ตัวนี้จะหาง่ายนะครับแล้วก็มีขายใน outpost ซึ่งสังเกตว่าน้ำหนักมันจะ2กิโลเลยนะค่อนข้างที่จะ จัดเซตง่ายนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมก็จะมีหินมีอะไรเนี่ยเพื่อทำให้เขาเรียกว่าทำให้ gear weight ของชุดเนี่ยมัน max เนาะก็คือฝั่งขวาแบกได้สูงสุดนะครับฝั่งซ้ายนี่คือน้ำหนักปัจจุบันที่เราสวมใส่ที่เราใส่สิ่งของ เอาละ แล้วก็ รถเข็นนะครับรถเข็นนี้จำเป็นมากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่า มันทำยังไง เวลาเราใช้รถเข็นปั๊ม strength นะครับกับ con สิ่งของภายในรถเนี่ยให้เป็นขอนไม้ครับง่ายๆเลยก็จะได้น้ำหนัก gear weight รวมที่380แต่ถ้าเป็นรถเข็นเหล็กเนี่ยเขาจะได้ประมาณ400หรือว่า420ประมาณนี้นะแต่ก็เรียกว่ามันเข็นยากมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเข็นตกน้ำนะถ้าเกิดว่าใช้เป็นรถเข็นเหล็กเพราะว่าวงเขามันจะกว้าง วงเลี้ยวอะนะ <coughs> ในส่วนของ สิ่งของแล้วก็ วิธีการ สิ่งของ อุปกรณ์ก็ครบแล้วทีนี้ไปดูเรื่องอาหารครับผม นี่ให้นี้ครับ ก็กินแค่แป้งกับน้ำพอ กินแค่นี้พอนะถ้าเกิดว่าเราเอาแบบง่ายๆเลย ซึ่งแป้งเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าจะมีทั้งแคลโปรตีนนะครับแล้วก็ไฟเบอร์ carbo ได้ทุกอย่างนะ fat ก็น้อยเห็นไหมครับ เราสามารถถ้าสมมติว่าตัวละครคุณยังท้องว่างอยู่นะอย่างเช่นตอนนี้ตัวละครท้องว่างใช่ไหม คุณสามารถกินได้ถึง 80% เลยนะ ก็จะประมาณ8ชาร์จไหม ตอนนี้มันมี10ชาร์จเห็นไหมครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก็กินเป็นน้ำเปล่านะครับ กินเป็นน้ำเปล่าแค่นี้พอ ไม่ต้องไปกินแบบ เนื้อย่างอะไรให้ปวดหัววุ่นวายนะฮะมีแค่นี้จริงๆพวกอันเนี้ยมันได้ทุกอย่างหมดแล้วแต่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามันจะ เหมือนกับไปดึงน้ำในร่างกายเราไวนะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดูนะครับอย่าให้น้ำในร่างกายเราติดลบนะหรือว่าแดงนะครับจะทำให้ skill มันขึ้นยากขึ้นอะไรประมาณนี้หรือว่าเราอาจจะซื้อแตงโมอย่างเงี้ยเราก็มาผ่าครึ่งนะ แล้วก็กินแทนน้ำไปเลยซึ่งมันจะได้ทั้ง carbo โปรตีนนิดหน่อยแต่ค่อนข้างที่จะได้น้ำนี่คุ้มครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งจะเป็น black bean นะสำหรับคนที่มีเวลาหน่อยไอ้ตัวนี้จริงๆเป็นอะไรที่ fat น้อยมากนะครับแล้วก็ได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอโปรตีน ซึ่งกินตัวนี้ได้ทุกอย่างจริงแทบจะไม่ต้องกินน้ำนะแต่ทุกคนก็ต้องมาเปิดฝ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 า <laughs> ต้องมากดกินและกินก็ค่อนข้างจะนานนะ จะเห็นว่าค่าพวกพลังงานพวกโปรตีนพวกอะไรเนี่ยมันตอนนี้มัน4คูณ4เนาะหมายความว่าถ้าคุณกินหมดเนี่ยนะ4ชาร์จเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็จะคูณ4นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็7คูณ4โปรตีนก็7คูณ4ไปไฟเบอร์ก็6คูณ1 cal ก็13คูณ4เราจะได้ผลลัพธ์นะครับเทคนิคนะ โอเค ประมาณนี้นะ มีอะไรอีกบ้างนะแป๊บหนึ่งนะครับ ในเรื่องของอาหารโอเคแล้ว อ่ะทีนี้เราไปเข้า เขาเรียกว่า ใช้ความสำคัญเลยอ่ะภาคปฏิบัติเนาะ แนะนำให้ มาปั๊มที่เป็นโซนหนาวนะครับทุกคน ปั๊มเป็นโซนหนาวนี่ดีสุดเพราะว่ามันจะมีสถานะร่างกายที่บางทีเราแต่งชุดขนาดนี้แล้วเราไปปั๊มที่โซนร้อนหรือว่าโซนที่มีอากาศอบอุ่นเนี่ย จะทำให้เกิดสถานะ heat stroke นะครับหรือว่า hyperthermia เนาะทำให้ร่างกายเราร้อนเกินจนร่างกายมันน็อกเอาอาจจะตายนะถ้าเกิดว่าเราปั่น เราปล่อยตัวเขาไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วตายครับผม แนะนำให้มาที่เมืองหนาวที่โซนหนาวตรงไหนก็ได้ครับโซนหนาวเนี่ยอย่างแอดตรงนี้แอดมาอยู่ตรงที่D0นะ เพราะว่ามันมีอะไรเหรอมันทำไมนะไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับก็คือ1เรามีน้ำกินนะทุกคนเห็นไหมเรากินน้ำได้2เทคนิคขั้นสูงครับ คือเงื่อนไขของเขาเนี่ย คุณต้องทำยังไงก็ได้ใช่ไหม ให้ตัวละครคุณหนักที่สุด ทำยังไงล่ะทุกคนก็โดดน้ำสิครับ แต่อย่าไปลึกนะทุกคนนะ เอาประมาณนี้ทำให้ร่างกายเราเปียกนะครับ เดี๋ยวจะไปลึกนะ เดี๋ยวตกน้ำลึกนี่ขึ้นไม่ได้นะครับ ตายนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวทำให้ไหมเมื่อกี้ gear weight แอดอยู่เห็นไหมเห็นไหม ขึ้นมาแล้วนะ เมื่อกี้ gear weight แอดอยู่ประมาณเท่าไหร่160ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่เกือบ180แล้ว ซึ่ง 75 ตอนนี้แอดคูณเท่าไหร่เกือบคูณ3นะทุกคน น้ำหนัก ยิ่งเยอะนะครับ ให้สังเกต gear weight ด้านขวา แล้วก็มาคูณด้านซ้าย แอดแนะนำให้ 2 ขึ้นนะ อย่างเช่นนั้นมัน 45 หรือ 50 เนี่ย คุณก็ต้องเบียด gear weight ให้ได้สักประมาณ 150 ในฝั่งซ้าย จะทำให้ skill พวก skill ตัวนี้ขึ้นเร็วมากครับ ซึ่งตอนนี้นะทุกคน <coughs> strength หรือว่าค่าพวกเนี้ยมันจะเกี่ยวเนื่องกับพวก การเขาเรียกว่าอะไร ความเร็ว ในการ ความหิว ความหิวเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเซิร์ฟไหนเนี่ยสังเกตง่ายๆ ถ้าเซิร์ฟไหนที่หิวเร็วเนี่ยหมายความว่าสถานะพวกเนี้ย มันจะเร็วขึ้นนะทุกคนจะสามารถปั๊มได้แบบเร็วมาก ซึ่งแอดใช้เวลาในการปั๊มเนี่ยนะจาก 1.0 เนี่ยมา 8.0 ก็ประมาณแค่เดือนเดียว ทั้งที่ ไม่ค่อยปั่นนะ ก็คือว่างอย่างเงี้ยแอดก็จะปล่อยตัวปั่น แต่บางคนที่อุ้ยปั่นแบบ ปั่นทุกวันอะไรเนี่ยก็2 อาทิตย์หรือเปล่า <laughs> เขาก็สามารถทำได้ไป 8.0 นะครับ ซึ่งตอนนี้ แอดจะบอกว่าแอดใช้ความหิวที่ประมาณคูณ 4 คูณ 4 นะทุกคน ซึ่ง default ตัวเกมเขาใช้คูณ 3 คูณ 3.5 ก็ขึ้นมาหน่อยนึงนะ <coughs> แต่ก็ส่งผลทำให้ ค่าสถานะพวกนี้มันขึ้นเร็วเนาะก็ โอเคนะ ก็โอเคนะ ก็เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวกินอาหารก่อนนะ ทำให้ดูนะครับอัดไปเลย ได้อะไรมั่งเนี่ย นี่เห็นไหม แมคเคล ได้พลังงานโปรตีนมาหมดนะครับ carbo <coughs> Fat น้อยมากนะทุกคน fat แค่เท่าไหร่5 กิโลอะ เห็นไหม กลับกันนะโปรตีนเยอะมากครับพลังงานเยอะมากนะครับ อิ่มนาน แต่ fat น้อย ดู stomach ตัวนี้นะครับ สัก80ก็พอนะ80พอ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถกินได้ max เลยที่115นะ อย่าให้เกิน115เด็ดขาด เพราะฉะนั้น ไม่ฉะนั้นเนี่ยตัวละครเราจะท้องแตกตายนะครับ สามารถ max ได้ที่ประมาณ115แต่แนะนำให้ประมาณสัก110ก็หยุดละทีนี้เราจะไปอัดน้ำนะทุกคน น้ำให้ขึ้นมาสัก115เลยครับ เพราะว่าไวโฟเนี่ยข้อเสียเขานะแป้งเนี่ยก็คือมันจะทำให้น้ำร่างกายเรามันลดเร็วมากครับ ส่วนพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจนะพวกวิตามินเนี่ยไม่ได้ส่งผลนะถ้าเกิดว่าเราไม่ลงคิวบ็อก หรือว่าเกี่ยวกับอะไรที่ต้องใช้ เรียกว่าอะไรโฟกัสของตัวละครอะใช้ทักษะการไขอะไรเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องหัวข้อของ วิตามินเนาะแต่จริงมันส่งผลนะถ้าเกิดว่าเราไขเราตัดเนี่ย อาจจะแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะคลิปถัดๆไป โอเคตอนนี้อาจจะ max ที่110แล้วกันเนาะ ตัวละครเราก็จะอิ่มนะครับก็จะเลอนะจะขึ้น stomach full ตัวนี้แต่ถ้าเป็น C2 C3 เนี่ยปกติแต่ C4 เดี๋ยวคุณต้องหยุดนะเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราไม่อยากมากดดูตรง metabolism ให้เราไปดูตรง health ก็ได้ฮะเนี่ยตรงนี้ง่ายสุดก็กด cancel ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็น C3 แล้วก็ปุ๊บไปเลย ประมาณนี้นะครับ วิธีการปั่นนะครับ ให้เราปกติเลยก็ diving นะ แล้วก็กดทิศทางครับกดทิศทางอย่างเช่นตอนนี้แอดกด WA พร้อมกันนะครับกดทิศทางหนึ่งให้เขาวิ่งอย่างในลักษณะนี้นะ ให้เขาเขียนในลักษณะนี้แล้วกดตัว M กดตัว T ก็ได้นะทุกคนกดตัว T พร้อมกับ เดินหน้าแล้วก็ทิศทางนี่แหละกดปุ๊บเนี่ยเขาจะปั่นเลยนี่แอดปล่อยเมาส์นะ แอดปล่อยทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าเขาก็จะคงปั่นอยู่เงี้ยตลอดนะครับปั่นไปเรื่อยๆนะ เขาจะ infinity เลยครับ แต่ก็ระวังนะถ้าเกิดว่า เราตั้งวงไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนู่นลงน้ำนะ แนะนำให้ทำเป็น foundation นะครับแล้วก็ทำเป็นห้องเล็กๆไว้ก็ได้นะ <coughs> ประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยว อ้าว เอ้ย ก็ปั่นนะครับ เนี่ยเช็คร่างกายนะ แป๊บนึง แท็บขึ้นมา ตอนนี้แอด max แล้วไง แอด max แล้วก็เลยไม่สามารถที่จะดูได้ว่ามันขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ con ก็ขึ้นนะโอ้ con ก็ 0.3 0.7 0.6 ก็ถือว่าเยอะนะครับ ขึ้นมาทีก็เท่าไหร่อ่ะ Activate 0.37 0.9 ถือว่าเร็วฮะ แต่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไม gear weight มันขึ้นขึ้นลดลด เหมือนจะ bug หรือเปล่าปกติมันต้องนิ่งนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าจริงๆก็คูณ รวมทั้งหมดแล้ว คูณเท่าไหร่อ่ะกับคูณ4หรือเปล่า1 2 3กับคูณ3คูณ4ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วพวกนี้นะเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ con Sta เนี่ย strength เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคือทำอย่างนี้ ถ้าทำจาก 1.0 หรือว่า 1.0 เนี่ยมา 5.0 เนี่ยแป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์นะครับทำอย่างนี้ทุกวันนะทุกคน <coughs> นะปล่อยไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ กดตัวที่ปุ๊บมาเห็นไหมกดเดินหน้าทิศทางที่เราต้องการที่เขาหมุนนะครับแล้วกดตัวทีแค่นั้นแหละกดพิมพ์นั่นแหละ แล้วก็ปล่อยเลย ทีนี้ สักพักหนึ่งเนี่ยเมื่อเรากินอาหารกินน้ำใช่ไหมมันจะปวดอึกับปวดฉี่เนาะไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะดือปวดฉี่เนี่ยคือปล่อยให้เขาอึราดเยี่ยวราดไปเลย ไม่ส่งผลอะไรกับตัวละครตัวละครไม่ตายนะคือเรามีหน้าที่แค่กินอาหารกินน้ำพอ เลี้ยงสองอย่างคืออาหารน้ำอย่าให้ขาดพอครับโปรตีนนี่อย่าให้ขาดนะทุกคน พยายามกินแป้งเข้าไปเยอะๆถ้าเกิดท้องเนี่ยตอนนี้ท้องว่างเนี่ยก็อัดเลยเลือกเลยว่าจะอัดน้ำหรืออัดแป้งเราขาดอะไร ถ้าเกิดว่าเราขาดเราดูว่ามันขาดโปรตีนเราก็อัดแป้งเพิ่มนะครับให้มันดันขึ้นมาสัก200เลยนะตอนนี้มีแค่45ก็ ถือว่าน้อยแหละเพราะว่าจะทำดูเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ก็แม็กหมดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องที่มาปั๊มอะไรแหละ แต่นี่คือเป็นเทคนิคขั้นสูงนะ ถ้าทุกคนใช้วิธีนี้ทำแอดมั่นใจแล้วก็ แน่นอนว่าไม่เกินไม่ถึงเดือนก็จะ 8.0 max เลย Con ก็จะ 5 เหมือนแอดนี่แหละ คุณจะได้หมดเลยนะครับทั้ง Strength Con Dex นะ3ตัวเนี้ย เดี๋ยวเขาจะขึ้นของเขาเองเลยแล้วคุณจะมาที่ค่า metabolism เท่านี้เลย ทีนี้ก็จะกินคุณนำมาเท่าไหร่ล่ะก็เดี๋ยวมาดูกันแหละทีนี้จะปั๊มก็ ไปเอามีอะไรนะ Memory BCU มาอัปเกรดประมาณนี้นะ มีอะไรอีกไหม ข้อดีเดี๋ยวพูดถึงข้อดีเนาะอันนี้ก็ปล่อยเขาปั๊มไป เดี๋ยวขอปิดมองเห็นกันไหมเนี่ย ปิดก่อนดีกว่าเนาะแต่ก็ประมาณนี้นะทุกคนอยากให้รู้ว่ามันวิธีการปั๊มเขาปั๊มกันอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปกินปลาอะไรวุ่นวายนะทุกคนกินแค่แป้งกับน้ำพอจบ จริง บอกเลยแอดนี่ปั๊มมาทุกวัยนะครับไม่ใช่ปั๊มนี่ครั้งแรกนะ ก็คือลองมาหมดแล้วแหละทุกวิธีแหละทุกอาหารทุกอย่างเสกมาวัดโปรตีนกินทุกอย่างสรุปครับสรุปเลยเป็น Data เป็นข้อมูลมาให้คือสองอย่างนี้พอจบ คุณไม่ต้องไป อะไรแบบโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายกินน้ำกินโปรตีนกินปลากินหมูกินไก่ ทำตามแอด รับรองคุณยังหุ่นแบบ บลาเฮิมเลยแหละ ทีนี้ <coughs> สายจุกนะสายจุกเดี๋ยวจะ อธิบายข้อดีของถ้าเกิดว่าเราปั๊มพวกนี้ก่อนอันดับแรกเนี่ยคือชกต่อยแน่นอนแหละโหดโหดมากครับ ต่อยคนนี้แบบทีสองทีเดียงเนี่ย แล้วก็ พวกเนี่ยพวก work speed jogging กับ run เนี่ยพวกนี้ก็จะ จริงๆพวกนี้มันจะติดกับตัว Con นี่แหละ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเรา strength เยอะเนี่ยเราแบกอะไรก็ได้ฮะแต่ว่าของเรามันเกเวตเรามันยังไม่ถึงครึ่งเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะเพิ่มนะ ซึ่งตรงนี้วิ่งที่เท่าไหร่19 กิโลเมตรใช่ไหมกิโลเมตรอันนี้ก็ max ที่32คนจักรยานก็วิ่งได้เท่าไหร่เองจักรยานวิ่งได้32ป่ะจักรยานแม่บ้านอ่ะ <laughs> วิ่งเร็วแล้วจักรยานแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าถอดชุดวิ่งอ่ะ แล้วก็พวกstamina recover เนี่ยคือ 30%นะ ซึ่งตอนนี้Endurance about running advance ด้วยป่ะ คือซอมบี้นี้สับตีนแตกอะวิ่งไม่ทันแนททุกตัว วิ่งได้แบบเป็น sector โดยไม่เหนื่อยอะทุกคน ยังไง มันมี damage นี้100%นะ อย่าได้ มากวนนะกวนแอดนะลงไปต่อยตายนะเนี่ยสองทันที <laughs> เอ๊มี Stealth Factor นี่คืออะไรมาใหม่มาเนี่ย hidden อ๋อมีเหมือนกับ show your ability อ๋อเหมือนกับเราหลบศัตรูแล้วก็เหมือนกับเราออกมา jump เขา jump scare เหมือนกับรอบเลนอะนั่นน่าจะประมาณนี้ damage ครั้งแรกอันเสร็จ เอาอันนี้มาใหม่นะอันนี้ไม่แน่ใจทุกคนแต่น่าจะเกี่ยวกับเราหลบศัตรูแล้วเราโผล่ขึ้นมาแล้วทำ damage ทำอะไรก็ได้ในครั้งแรกทำมันแรงขึ้นอะไรวันนี้นะอาจจะมีโอกาสติดคีย์ไหม อย่างเช่นต่อยน็อกเลยต่อยตายเลยถ้าเกิดว่าเราโผล่มาจากพุ่มไม้หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเงื่อนไขการ stealth อะนะ อันนี้ก็จะเป็นสถานะ metabolism ของร่างกายนะครับ ตอนนี้กล้ามเนื้อเนี่ย muscle ก็ 53% ของมวลไขมันทั้งหมดตอนนี้มวลไขมันเท่าไหร่90มาถือว่า clean นะตอนนี้ตัว clean มากนะครับ ประมาณนี้ มีอะไรอีกมั้งมีอะไรอีกไหมมีแล้วขอนึกก่อน <coughs> ก็คือบางทีตัวละครมันเหนื่อยนี่คืออย่าไปสนใจนะทุกคนเนี่ยมัน 0% เห็นไหม ไอ้ stamina เนี่ยปล่อยไปงั้นแหละก็ปล่อยมันเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลยครับเลี้ยงให้อาหารกับน้ำพอเนี่ยอาหารขาดก็อัดอาหารเพิ่มแค่นั้นนะฮะให้มันร้อยตลอด อัดในส่วนของอาหารให้ร้อยอัดน้ำไว้ให้สักอย่าให้เขาขาดอย่าให้เขาแดงพอเนาะถ้าเกิดแดงเนี่ยพวกสถานะพวกอะไรเนี่ยมันจะติดลบนะมันทำให้มันปั๊มช้าขึ้นนะทุกคน ลองดูแล้วกันเนาะ ก็ได้ผลยังไงก็แจ้งด้วยแล้วกัน ลองเอาไปใช้ดู บอกทุกอย่างแหละอะไรที่มันเป็นเทคนิคเนี่ยมีหลายอย่างนะเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปออกมาอย่างนี้แล้วเอาไปกดดูแล้วกันว่างๆก็ ไม่ได้หวังอะไรละก็อยากให้ทุกคนเล่นให้สนุกแค่นั้นแหละ ลำพังนี่คือถ้าจะหวังรายได้หรือว่าจะหวังอะไรเนี่ยก็คงไม่ทำรายนี้นะ <laughs> อย่างที่แจ้งแหละใครก็ช่างนะเล่นมาอะไรยังไงแล้วสุดท้ายก็ต้องมาจบที่ PVE แล้วคนคอนเทนต์อยู่ที่เกม SCUM เนี่ยคอนเทนต์หลักๆมันอยู่ที่ PVE แหละ ทีนี้ก็อยู่แต่แนวทางแต่ละเซิร์ฟแล้วจะทำให้มันออกมาเป็นลักษณะไหนเป็น roleplay บ้างเป็นอะไรบ้างก็ว่าไป อ่ะแล้วก็อย่าลืมกินได้ของตัวเกมเขานะทุกคนนะความสนุก ก็ เซิร์ฟไหนถูกจริตคุณก็ ลุยต่อไม่ชอบกับหวานแต่แอดก็เป็นอย่างนี้นะบางทีจะแจ้งเรื่องเขาเรียกอะไร mindset ของแอดเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งนะฮะอย่าทำผิดกฎแล้วกันทุกคน เล่นกันให้สนุกผิดกฎเมื่อไหร่ก็ไม่จำเป็นต้องมาคุยนะโตๆกันแล้วนะ โอเคไม่มีอะไรมั้งหมดนะ ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะไปปรับใช้กัน หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์แล้วแหละไม่มีใครมาบอกนั่งบอกทำคลิปบอกคุณอย่างนี้หรอก ไม่ต้องหวังอะไรจริงๆอยากให้เล่นกันสนุกแค่นั้นนะ อ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้ไปต่อคลิปหน้านี่เอาอะไรดีวะ มีอะไรปั๊ม skill ได้ไหม ปั๊ม skill แต่ละ skill ได้ไหม เดี๋ยวว่าจะอธิบาย คู่มือ อธิบายอะไรเขาเรียกอะไร มูมันเซิร์ฟเหรอเพราะว่ามีผู้เล่นหลายคนเลยที่ทักมาถามแบบไม่เข้าใจเรื่องอาชีพเรื่องการทำ quest การเข้าทำ quest อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจริงๆก็มีข้อมูลบอกหมดแหละในเซิร์ฟในดิสเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะอ่านหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนไทยก็เข้าใจแหละโควต้าแม่งแปะบรรทัด <laughs> ทำคลิปบ่นอย่างนี้แหละ แล้วไปนั่งฟังเอากันแล้วกัน เท่านี้ไหม ตอนนี้แหละไปแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะเอาไปปรับใช้นะครับไม่ต้องมาโอ้ยปั๊มยางแอดนั่นงี้ทำตามแอดเนี่ยไม่ได้มาเตะตูดแอดเลยแต่ได้แอดจะไปเตะตูดคุณนะ แล้วก็มาบ่นบอกแอดปั๊มยากปั๊มยากนั่นนี่โอ้โหโบ้อย่างเดียว ไม่ละไม่ได้ลองศึกษาไม่ได้อะไรอ่ะก็ คลิปนี้ก็ นะก็คลี่คลายไหมทุกคนชัดเจนนะคลิปนี้เนาะจบนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะทุกคนสวัสดีโชคดีครับ